สวัสดีค่ะพี่น้อง ยายมงกับมาเฮ็ดแนวกินอีกคือเก่าละจ้า มื้อนี้เมนูของยายมงก็คือ ซุปผักติ้วจ้า ซุปผักติ้วใส่ปลาสลิด นี่จ้ายายมงเตรียมเคียงไว้เรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็คือผักติ้วจ้า ต้มให้เปื่อย จ้า ต้มให้เปื่อยๆ หากผู้ใดบ่มักส้ม ยามต้มก็เย็นน้ำออกรอบนึงแล้วจึงต้มน้ำที่สองจ้า หากผู้ใดมักส้มสิอ้อยๆก็บ่ต้องเย็นน้ำ หลายรอบเย็นออกรอบเดียวก็พอแล้วก็ปั้นน้ำจ้า ต้มให้เปื่อย อันนี้เป็นปลาสลิดจ้า ปลาสลิดต้มแล้วแกะเอาแต่เนื้อ อันนี้น้ำปลาร้าจ้า ต้นหอม น้ำปลาชูรสจ้า อันนี้เป็นบักพริก พริกขั่วหอมขั่วกระเทียมจ้า ยายมงเตรียมเคียงเรียบร้อยแล้วพร้อมแต่สิเฮ็ดอย่างเดียวพี่น้อง ต่อไปก็สิเริ่มซุปเลย อาหารเช้าพี่น้อง อากาศกำลังดี เฮ็ดแนวกินยามมื้อเช้าพี่น้อง
โอเค
อันดับแรกพี่น้อง
ตำพริกก่อน
พริก ตำพริก พริกหอมกระเทียมลงไปก่อนเลยจ้า
ตำแล้วก็ต้มปลาให้มันสุก
ซุปผักติ้วเป็นอาหารแซ่บไทยอีสานจ้า มันมันสิบ่เห็นโคก พริกหอมกระเทียมขั่วใหม่ๆหอมๆจ้ะ ต่อไปค่ะผักติ้วลงไปเลย ผักติ้วต้มปั่นน้ำเปรี้ยวๆ
ล้างติด ล้างคนปลาก่อน คนมันใส่
ต่อไปเนื้อปลาจ้ะ เนื้อปลาสลิด ลงไปตำใส่กันเลย
น้ำแกงที่ปน
ป่นอยู่ ตำให้เข้ากันเลยจ้า เฮ็ดกินง่ายๆอยู่กับธรรมชาติล่ะพี่น้อง ต่อไปก็ ข้าวคั่วลงไปเลยจ้า ผู้ว่ามักใส่ข้าวคั่วบ่ใส่ก็ได้จ้า แต่ยายมงใส่มันหอม จ้าผงชูรส
ให้ไหนเก่ง
น้ำปลาลงไปเลย ต้นหอมลงไปพร้อม หอมสะระแหน่ หอมป้อม ต้นหอม สามอย่าง น้ำปลาร้าลงไปจ้า น้ำปลาร้าลงไปเลย ตำให้เข้ากันเลยจ้า คือบะหมี่เฮ็ดง่ายๆ กินบ้านเฮาแซ่บๆล่ะพี่น้อง
อืม มันมีผมว่า
โอ้ยซุปอันซุปผักติ้ว
อ๋อ
โทษจ้ะพี่น้องยายมงบ่ผิด ซุปผักติ้ว ยายมงก็เว้าผิดเว้าถูกพี่น้อง เติมน้ำปลาอีกนิดจ้า เสร็จเรียบร้อยหน้าตาซุปซุปมันผักติ้ว แล้วละจ้า ซุปผักติ้วแซ่บๆ
จะว่าสวยใส่
จ้าหน้าตาซุปผักติ้ว แซ่บๆให้เลย กินผักผักกระถินอ่อนพี่น้อง
แซ่บ
เสร็จแล้วจ้า ซุปผักติ้ว ใส่ปลาสลิดจ้า กินกับผักกระถินอ่อน กับผักทั่ว ข้าวเหนียวห่อนๆจ้า ข้าวเหนียวหนึ่งไม่ไหม้ห่อนๆ กินกับซุปผักติ้ว สำหรับคลิปนี้ก็เป็นว่าจบคลิป เรียบร้อยแล้วจ้า ยายมงฝากกดติดตามนำแหน่เด้อจ้า สวัสดีค่ะ